สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอาหารเช้าด้วยไข่และขนมปังกันค่ะ แถมหอยจ้อนิดหน่อยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ทอดหอยจ้อค่ะ ให้กรอบตามที่ต้องการค่ะ วันนี้เพนใช้ขนมปังแบบหนาหน่อยนะคะ กดเอาตรงกลางออกเลยค่ะ ตรงกลางของขนมปัง ไอ้ที่กดเพนใช้กระป๋องกะปิเก่านะคะ มันแหลมๆ หรือใครไม่มีก็ใช้แก้วได้ค่ะ กดเอาตรงกลางเขาออกเลยค่ะ แล้วเราจะไปกิวด้วยกระทะเทฟลอนค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เพนใช้ไฟอ่อนในการกิวนะคะ เพนจะกิวให้สุกแค่ด้านเดียวค่ะ หรือว่าให้กรอบแค่ด้านเดียว เอากรอบแบบที่เราต้องการนะคะ ใครไม่ชอบกรอบก็ไม่ต้องกริวนาน หรือแบบเอาแค่เหลืองๆตามที่เราชอบนะคะ เพนจะกิวแค่ด้านเดียวก่อนนะคะ พอพลิกกลับขึ้นมา เพนจะเทไข่ลงเลยค่ะ ข้อสำคัญเราใช้ไฟอ่อนสุดนะคะ ได้แบบกรอบที่ต้องการก็เทไข่ลงตรงกลางเลยค่ะ ไข่ไม่ค่อยอยู่ตรงกลางเลย <laughs> แล้วก็ปิดฝาค่ะ คนที่ชอบสุกก็จะประมาณสัก1นาทีครึ่งนะคะ ใครไม่ชอบสุกมากก็ประมาณ1นาที10วิอะไรประมาณนี้แถวๆนี้ค่ะ เราดูเอาค่ะ บางทีเตาแก๊สที่แต่ละบ้านความร้อนจะไม่เท่ากันค่ะ เรียบร้อยค่ะ เพนก็จะเพิ่มหอยจ้อมานิดหน่อยค่ะ เพราะวันนี้มีขนมปังแค่แผ่นเดียว <laughs> แล้วก็จะกินด้วยซอสพริกหรือว่าซอสมะเขือเทศนะคะ โรยพริกไทยนิดหน่อย แล้วก็หอยจ้อก็จะกินกับน้ำจิ้มไก่ที่มีค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ